มีคนถามเยอะมากว่าภรรยาคุณหมอธัชพลท้องแล้วดูแลตัวเองยังไงคะ อยากให้ทำคลิปนะคะ ก็มาดูกันนะคะ เริ่มต้นที่มื้อเช้านะคะ ห้ามทำ ไอ เอฟ เด็ดขาดต้องกินนะคะ มื้อเช้าเริ่มต้นที่โปรตีนนะคะ โปรตีนตัวนี้คุณหมอก็จะชงให้นะคะ ก่อนคุณหมอไปทำงานนะ ชงผสมกับนมจืดหรือว่านมแอนมัมแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์คุณหมอนะคะ ก็จะเป็นโปรตีนตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ ยาบำรุงของตัวนี้ที่ได้จากการฝากครรภ์นั่นแหละเนาะ แล้วระหว่างวันก็กินน้ำเยอะๆนะคะ คุณแม่ต้องกินน้ำนะ จะได้สดชื่น ท้องไม่ผูกด้วย จะให้กินน้ำเปล่า อุณหภูมิห้องธรรมดาก็ยากเกินไปค่ะ ต้องกินกับน้ำแข็งนะคะ นี่ กินแบบนี้เลย น้ำแข็งบ้านเราสะอาดแน่นอน นี่ใส่แก้วเก็บอุณหภูมิด้วย กินน้ำเย็นทั้งวันค่ะ รู้สึกสดชื่นตลอดเลย แล้วก็ กินน้ำนะคะ ก็ควรกินผลไม้ด้วยนะคะ ป๊อปมาชอบกินกล้วยตอนเช้าเนาะ รู้สึกอร่อย แล้วก็แบบ สดชื่นน่ะ คุณหมอก็ซื้อนี่ไว้ด้วย องุ่นนะคะ แล้วก็มีแก้วมังกร ป๊อปมาชอบกินยาคูอยู่แล้ว ก็คือตุนไว้เนาะ ผักต้มคุณหมอก็ต้มไว้ให้ นี่ไข่ต้มคุณหมอก็ <laughs> ต้มไว้ตุนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสต๊อกแอนมัมที่เหลือนะคะ ใกล้หมดแล้ว ส่วนฟักทองเดี๋ยวก็รอนึ่งนะคะ ส่วนข้างๆนี้ก็คือเออลืมๆมันไป เพราะว่าไม่น่าจะได้กินแล้วเนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ โอ้ แล้วก็มีสต๊อกผักต้มค่ะที่อยู่ข้างล่างค่ะ ผักนึ่ง แล้วก็มีแครอทที่ยังไม่ได้ต้มเนาะ พิเศษไปกว่านั้นคือวันนี้ได้กินน้ำส้มคั้นค่ะ วันนี้คุณหมอคั้นน้ำส้มไว้ให้นะคะ ก่อนไปทำงาน เดี๋ยวแช่เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวไปกินกล้วยก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมากินน้ำส้มนะคะ อุ้ยฟินมาก